สวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะกิ่งก็จะมารีวิวนะคะ หนังสือที่มีชื่อว่าความลับแห่งสารสมองสร้างสุขเพื่อชีวิตคิดบวกนะคะโอ้โหชื่อยาวมากเลยนะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Secret of Happy Brain Happy Life นะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้แต่งโดยนายแพทย์มนตรีแสงภัทราชัยนะ เขาก็จะพูดถึงการทำงานของสมองของคนเรานะคะ แล้วก็วิธีนะคะที่จะดูแลสมองของเรานะ ให้ใช้งานไปได้ดีตลอดนะคะ เพราะว่าสมองของเราเนี่ยก็ต้องการสารนะคะ ที่เป็นสารแห่งความสุขนะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ เดี๋ยวกิ่งก็จะคุยให้ฟังนะว่าแต่ละชนิดเนี่ยช่วยอะไรเกี่ยวกับร่างกายเรานะคะ แล้วก็ความสุขในการใช้ชีวิตยังไงบ้างเนาะแน่นอนนะคะว่าสมองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ หลายๆคนในยุคนี้นะคะ เจอความเครียดนะคะ ไม่ว่าจะจากงานหรือจากอะไรก็แล้วแต่นะทำให้ขาดนะคะความสุขในการใช้ชีวิตเนอะภาวะผิดปกติทางอารมณ์เช่นโรคซึมเศร้านะคะ หรือโรคอื่นๆตามมาอีกเยอะแยะเลยนะ วันนี้เนี่ยกิ่งก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนายแพทย์เนี่ยเขียนไว้ละเอียดเลยนะ แต่กิ่งเนี่ยจะเอามาเฉพาะส่วนที่สำคัญสำคัญนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คุณหมอเขาจะพูดถึงการทำงานของสมองก่อนนะว่าสมองของเราแต่ละซีกเนี่ยมันจะมีซ้ายกับขวาใช่ไหมคะ จะมีการทำงานที่ไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ถนัดใช้สมองซีกไหนนะเขาบอกว่าสมองซีกซ้ายเนี่ยจะชำนาญนะคะ ด้านการคิดเชิงตรรกะนะ หรือการคิดที่เรียกว่าเป็นเหตุเป็นผลอย่างนั้นแหละ แล้วก็คิดแบบเป็นระบบนะคะ มีหลักการมีแบบแผนนะคะ ทุกอย่างเนี่ยต้องมีที่มาที่ไปนะไม่มั่วไม่มโนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมองซีกซ้ายเนี่ยจะชอบความละเอียดละออนะ ชอบวิเคราะห์นะคะ คนที่ใช้สมองซีกซ้ายบ่อยเนี่ยก็จะเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะ ไม่ค่อยอ้อมค้อม แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลนะคะ อันนี้คือสมองซีกซ้าย ส่วนสมองซีกขวานะคะ เขาเนี่ยจะโดดเด่นเรื่องของความคิดนะ เรื่องของจินตนาการนะคะ แบบสุดขอบฟ้าไปเลยนะ คนเหล่านี้เนี่ยที่ใช้สมองซีกขวาเนี่ยมักจะเก่งด้านศิลปะนะคะ อะไรที่มันเกี่ยวกับจินตนาการทั้งหลายเนอะเช่นนักดนตรีนักแต่งเพลงนะคะ การแสดงอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้จินตนาการนะคะ แล้วก็คนกลุ่มนี้เขาจะเก่งเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะตรรกะเนี่ยก็พอได้นะคะ แต่จะชอบที่จะคิดนอกกรอบมากกว่านะ เป็นคนที่มองภาพรวมมากกว่าจะเก็บรายละเอียดเหมือนคนที่ใช้สมองซีกซ้ายนะคะ และคนที่ใช้สมองซีกขวาเนี่ยจะรับความรู้สึกได้ดีนะ มีความกล้าเสี่ยงมากกว่านะคะ แล้วก็มีการพูดนะคะอย่างมีศิลปะนะ ซึ่งคนเราเนี่ยใช้สมองทั้งสองซีกนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยถนัดหรือโดดเด่นที่ใช้สมองซีกไหนนะ ถ้าเราสามารถที่จะฝึกสมองทั้งสองซีกได้เนี่ย เราก็จะเป็นคนที่มีความสมดุลนะคะ ต่อมานะคะเขาจะเปรียบเทียบนะการใช้สมองของผู้หญิงผู้ชายนะคะ ซึ่งจะมีการใช้งานสมองที่ไม่เหมือนกันนะ ความแตกต่างก็จะเป็นเรื่องตั้งแต่ physical เลยนะคะ เรื่องไซส์ของขนาดสมองนะ ขนาดสมองของผู้ชายเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าผู้หญิงนะคะโดยเนื้อสมองนะแต่สมองส่วนลิมบิกนะคะซึ่งเรียกว่าเป็นสมองส่วนของอารมณ์พูดง่ายๆนะคะของผู้หญิงเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะสามารถที่จะรับความรู้สึกนะคะแล้วก็เชื่อมโยงความรู้สึกได้ดีกว่าผู้ชายนะต่อมานะคะผู้ชายเนี่ยเขาจะมีการเชื่อมใยประสาทนะของสมองในข้างเดียวกันเนี่ยเยอะมากเลยนะคือเชื่อมจากสมองส่วนหลังกับส่วนหน้าเนาะส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาจะเชื่อมโยงสมองแบบข้ามซีกนะคะก็คือเชื่อมโยงสมองซีกซ้ายกับขวาเนาะ ดังนั้นเนี่ยผู้ชายเนี่ยด้วยความที่เขาเชื่อมโยงในสมองซีกเดียวกันเนี่ยเขาเนี่ยมักจะแบบโดดเด่นไปทางใดทางหนึ่งเลยเนอะอย่างเช่นถ้าเป็นคนใช้ตรรกะเหตุผลเนี่ยก็จะใช้ด้านนี้ไปเลยนะแต่ถ้าใช้อารมณ์เนี่ยก็มักจะใช้ด้านนี้ไปทีเดียวเลยนะคะทำให้ผู้ชายเนี่ยเขาค่อนข้างจะยากในการที่จะทำสองสิ่งพร้อมกันนะหรือจัดการปัญหาอะไรที่มันมีเยอะๆพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งผู้หญิงเนี่ยเขาก็ใช้เหตุผลได้นะเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยมีการใช้เหตุผลนะคะแล้วก็การเชื่อมโยงทางอารมณ์ความรู้สึกได้พร้อมๆกันได้ดีกว่านะคะก็เลยจะเป็นคนที่ multitasking ได้ดีกว่านะแล้วก็จดจำรายละเอียดได้ดีกว่านะคะสมองของผู้ชายเองเนี่ยด้วยความที่เขาเชื่อมโยงทางฝั่งเดียวกันเยอะเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถและความชำนาญในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนนะคะได้ดีกว่าผู้หญิงนะต่อมานะคะสมองเนี่ยเขาฉลาดมากๆเลยนะคะเขาเนี่ยรู้ว่าถ้าจะต้องอยู่รอดเนี่ยเขาจำเป็นต้องแข็งแกร่งนะคะต้องบึกบึนนะและทำให้ตัวเองเนี่ยอารมณ์ดีนะคะไม่งั้นเนี่ยสมองเนี่ยก็จะเสื่อมลงนะคะร่างกายมันก็จะรวนไปได้นะหลายๆคนเนี่ยค้นพบว่าตัวเองเนี่ยไม่ดูแลสมองเลยนะคะทำให้ความจำไม่ค่อยดีนะบางทีแบบสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรพวกนี้นะคะเราก็ต้องมาโฟกัสดูแลสมองกันบ้างเนอะคราวนี้เราจะมาดูแลยังไงบ้างนะคะ คุณหมอเขาก็ได้เขียนถึงสมองนะคะว่ามีการผลิตสิ่งที่เรียกว่าสารสื่อประสาทนะคะหรือ neurotransmitters นะ4ประเภทด้วยกันนะคะเรียกง่ายๆละกันกี่จะเรียกง่ายว่าสารแห่งความสุขนะคะซึ่งถ้าเราดูแลโรงงานนี้ดีนะคะ แล้วสารแห่งความสุข4ชนิดนี้หลั่งออกมาบ่อยๆนะเราก็จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะเป็นคนที่มีพลังใจนะเป็นคนมีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่เข้ามาได้ดีเนาะแต่ถ้าเราดูแลมันได้ไม่ดีนะคะเราอาจจะเป็นโรคทางอารมณ์นะหรือที่เรียกว่า mood disorder นะคะเช่นโรคซึมเศร้าโรควิตกจริตหรือโรคไบโพล่าต่างๆนะแล้วก็คนที่มีภาวะที่เรียกอะไรอะล้มนะคะล้มเหลวแล้วสามารถลุกขึ้นมาได้เร็วเนี่ยก็เกิดจากการทำงานของสาร4สารนี้นั่นแหละนะคะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถคิดในเชิงบวกนะคะแล้วก็ผ่านเรื่องราวหรือปัญหาต่างๆจนประสบความสำเร็จได้นะเรามารู้จักสาร4ชนิดนี้เลยแล้วกันนะคะ ตัวแรกเลยนะก็คือโดปามีนนะคะหรือชื่อเล่นนะคะเรียกว่าน้องจอยแล้วกันเนาะน้องจอยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะจอยก็คือสนุกนะเขาเรียกว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความสนุกสนานนะคะซึ่งพลังของโดปามีนเนี่ยก็จะทำให้เราเกิดความสนุกสนานในการใช้ชีวิตนะคือ enjoy life นะคะ แล้วก็เป็นคนมองโลกในแง่บวกนะกล้าที่จะออกไปเผชิญโลกนะคะกล้าทำสิ่งใหม่ๆอะไรพวกนี้เนาะเกิดความมั่นใจนะคะความมุ่งมั่นความฮึกเหิมนะคงสมาธิได้นานนะคะเรียกว่าคืออะไรอะทำโดยที่เวลาผ่านไปรู้สึกว่าอุ้ยเร็วจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือหลายๆคนจะเรียกมันว่า flow เนอะทำแล้วมันเพลินนะคะทำไปได้นานมีสมาธิได้นาน ซึ่งส่วนนี้ก็จะช่วยเรื่องของระบบความจำด้วยนะคะแล้วก็โดปามีนหรือน้องจอยเนี่ยก็จะกระตุ้นทำให้เราเนี่ยอยากจะให้รางวัลตัวเองนะอย่างเช่นซื้อของให้กับตัวเองนะคะหรือไปหาอะไรอร่อยๆกินอะไรพวกนี้เนาะซึ่งก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยให้รางวัลตัวเองบ่อยเกินไปเพื่อต้องการโดปามีนเนี่ยอาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าแมเนียได้นะก็จะเป็นภาวะที่เราเนี่ยเสพติดเหมือนแบบเสพติดการให้รางวัลตัวเองมากเกินไปนะคะเช่นซื้อของจนแบบไม่สามารถหยุดได้อะไรอย่างนี้เนอะอันนี้ก็ต้องเป็นภาวะที่ต้องระวังด้วยนะคะด้วยความที่น้องจอยเนี่ยมักจะหลั่งตอนที่เราแบบว่าเพลิดเพลินอย่างเช่นไถโซเชียลอะไรพวกนี้นะคะซึ่งเขาบอกว่าโดปามีนที่หลั่งตอนเราไถโซเชียลเนี่ยมันดีก็จริงนะแต่มันเนี่ยมาเร็วก็ไปเร็วนะคะถ้าเราติดโดปามีนจากการไถโซเชียลเนี่ยอาจจะทำให้เราติดโทรศัพท์นะไม่เป็นอันใช้เวลาไปทำอย่างอื่นนะคะเรียกว่าหมดหรือสิ้นเปลืองเวลาไปกับการไถโซเชียลก็ได้นะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะอย่าให้มากเกินไปเนาะตอนนี้เนี่ยถ้าเราเนี่ยเกิดความรู้สึกหดหู่นะคะเบื่อจังเลยอะไรอย่างนี้นะเป็นไปได้ว่าเราขาดโดปามีนนะคะวิธีที่จะกระตุ้นโดปามีนเนอะนะคะก็คือ1นะคะฉีกยิ้มนะหรือยิ้มให้คนอื่นนะคะยิ้มให้ตัวเองในกระจกก็ได้นะเพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อเราเนี่ยยิ้มแล้วนะคะมันจะมีแนวโน้มที่จะได้รับสิ่งตอบแทนเป็นสิ่งเดียวกันเนอะก็คือรอยยิ้มกลับมานะคะไม่เชื่อคุณลองยิ้มให้คนแปลกหน้าหรือใครก็แล้วแต่ที่คุณรู้จักก็ได้นะเขาเนี่ยมักจะยิ้มตอบกลับมาเนอะหรือถ้าไม่มีใครอยู่คนเดียวเนี่ยยิ้มให้กระจกก็ได้นะคะคุณก็จะรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะฉีกยิ้มมากขึ้นเนอะเพราะว่าคุณเห็นตัวเองยิ้มนะคะ หรืออาจจะใช้วิธีนะคะสร้างเสียงหัวเราะนะเช่นดูหนังตลกอ่านเรื่องราวตลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ทำให้คุณหัวเราะได้นะสิ่งนี้เป็นการกระตุ้นโดปามีนแบบชั้นยอดเลยนะดูอะไรตลกๆขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าคุณหัวเราะออกมาได้เนี่ยโดปามีนมันจะหลั่งออกมาเลยนะอีกอันนึงนะคะก็คือการฝึกสมองซีกขวานะก็คือปล่อยเนี่ยให้ตัวเองไม่ต้องไปยึดติดกับเรื่องเหตุเรื่องผลมากมายเนอะปล่อยใจให้ฝันบ้างฝันกลางวันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะคิดอะไรที่มันเป็นนอกกรอบเหนือจินตนาการบ้างนะคะแล้วก็อีกก็คือการที่ให้ผู้อื่นอย่างจริงใจนะคะ การที่เราได้เป็นผู้ให้เนี่ยกระตุ้นโดปามีนได้อย่างดีเลยนะ การให้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องให้เงินหรือให้สิ่งของอย่างเดียวนะคะ การให้คำชมนะคะ ให้การขอบคุณผู้อื่นนะ หรือการให้ความปรารถนาดีกับผู้อื่นเนี่ยก็เป็นโดปามีนชั้นยอดเลยนะคะเรียกว่าคุณสะดวกที่จะให้แบบไหนก็ขอให้ให้ไปเนอะคำชมคำขอบคุณเนี่ยยิ่งถ้าคุณให้คนอื่นบ่อยๆนะคะ คุณชมคนอื่นบ่อยๆขอบคุณคนอื่นบ่อยๆเนี่ยคุณเนี่ยแหละจะเป็นคนที่ได้สารแห่งความสุขอย่างน้องจอยหรือโดปามีนนั่นเองนะ แล้วแถมคนที่คุณให้คำชมคำขอบคุณเนี่ยเขาก็จะได้สารแห่งความสุขอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ ที่ชื่อว่าออกซิโทซินหรือ love hormone นะซึ่งเป็นสารที่กิ่งจะพูดต่อไปนะคะว่ามันดียังไงนะคุณหมอเขาพูดถึงเคล็ดลับการชมด้วยนะว่าเฮ้ยเราจะชมอะไรอะชมแบบขอไปทีเนี่ยมันไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นการชมที่จริงใจนะ และก็เป็นการชมที่เฉพาะเจาะจงนะคะ อย่างเช่นอุ้ยคุณขยันจังเลยเนาะขยันทำงานมาทำงานทุกวันเลยอะไรเงี้ยคือให้เฉพาะเจาะจงลงไปนะ แล้วก็ต้องอย่ามีคำว่าแต่นะคะ แต่อย่างเงี้ย คุณนะขยันจังเลยแต่อย่างเงี้ยไม่ได้นะ <laughs> คำว่าแต่เนี่ยมันจะทำให้คนที่ถูกชมเนี่ยตกลงคุณจะชมหรือจะตำหนิฉันกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ถ้าใครอยากรู้เคล็ดลับอะไรมากขึ้นก็ลองไปหาหนังสือเล่มนี้อ่านดูนะ อีกอันนึงก็คือการรับประทานผักสีสดนะเขาบอกว่าการรับประทานผักสีสดเส้นสีเขียวสีแดงสีส้มอะไรอย่างเงี้ยผักพวกนี้นะคะมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะซึ่งสามารถกระตุ้นโดปามีนได้นะไปหาผักสลัดหลากสีทานเนี่ยก็ช่วยทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้นะคะสารความสุขชนิดที่2ก็คือออกซิโทซินนะหรือน้อง love นั่นเองก็น้อง love เนี่ยจะทำหน้าที่นะคะกระตุ้นนะคะให้เกิดความรักความผูกพันนะแล้วก็ความไว้วางใจนะคะความอยากที่จะทนุถนอมดูแลนะซึ่งแน่นอนนะคะการหลั่งออกซิโทซินเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ช่วงที่คุณแม่ให้นมลูกเลยนะการที่คุณแม่เนี่ยให้นมลูกโดยที่ไม่ได้ให้จากขวดนะให้จากเต้าตัวเองเนี่ยตัวสารออกซิโทซินนะคะจะหลั่งผ่านน้ำนมแม่นะมาถึงลูกนะคะทำให้คุณแม่คุณลูกเนี่ยมีความรู้สึกรักนะคะความรู้สึกผูกพันกันมากขึ้นนะเขาก็เลยรณรงค์นะคะให้เด็กเนี่ยได้รับน้ำนมจากแม่โดยตรงนะต่อมานะคะก็คือสัมผัสอย่างอ่อนโยนนะการที่เราเนี่ยมีสัมผัสนะคะกับผู้อื่นนะไม่ว่าจะเป็นกุมมือโอบไหล่นะคะการกอดนะการลูบหลังบีบนวดอะไรต่างๆเนี่ยนวดบ่านวดไหล่อะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะกระตุ้น love hormone ได้เหมือนกันนะคะซึ่งสัมผัสนี้นะคะจะขึ้นอยู่กับเจตนาด้วยนะเจตนาเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเจตนาที่ดีนะคะที่ปรารถนาดีเนาะแล้วก็การกอดนะคะกอดทักทายแบบฝรั่งเนี่ยอาจจะไม่ทำให้ออกซิโทซินหรือ love hormone หลั่งนะเพราะว่ามันจะต้องมีระยะเวลาของการกอดด้วยนะคะ เขาบอกว่าจะต้องกอดอยู่ที่ประมาณ10ถึง20วินาทีนะก็จะต้องกอดให้นานหน่อยนะแล้วก็ถ้าไม่มีใครให้กอดนะก็กอดตัวเองก็ได้นะคะการกอดตัวเองเนี่ยเป็นการแสดงความรักให้กับตัวเองนะ ก็ทำให้ love hormone หรือออกซิโทซินหลั่งเหมือนกันนะคะ คุณอาจจะใช้วิธีบีบนวดตัวเองก็ได้นะ อาจจะทาครีมลูบไล้อะไรอย่างเงี้ย ให้ความรักตัวเองเนาะ ต่อมาอันที่3นะคะ ก็คือการ make love นะ อันนี้เนี่ยก็สงวนสำหรับคนที่มีคู่นะคะ <laughs> การ make love เนี่ยมันจะมีการกระตุ้น love hormone ได้มากที่สุดเลยนะ เพราะว่ามันจะกระตุ้นผ่านการสัมผัสผิวกายต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกอด การจูบ การลูบไล้นะ ซึ่งมันจะกระตุ้นนะคะ ให้เกิดความรู้สึกรัก ผูกพันแล้วก็ไว้วางใจนะเพราะฉะนั้นคนที่มีคู่เนี่ยก็เลยต้องหมั่นนะคะ เติมสิ่งเหล่านี้นะ ซึ่งการ make love เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแค่ว่ามีเซ็กแล้วจบๆกันไปนะคะ คุณก็ต้องดูแลคู่ของคุณด้วยสัมผัสที่อ่อนโยนด้วยนะ ถึงจะกระตุ้น love hormone ได้ดีนะคะ ข้อที่4นะคะ ก็คือการเป็นผู้รับเนอะเวลาเราได้ของนะคะ หรือได้ไลค์ได้ love จากคนอื่น อย่างเช่นเราโพสโซเชียลไปนะคะ มีคนมากดไลค์ มีคนมากด love เราเนี่ยจะรู้สึกแบบใจฟูเลยเนอะ เราจะรู้สึกดีนะคะ สิ่งนี้แหละนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการหลั่งของ love hormone นั่นเองนะหรือคุณได้รับของขวัญนะคะ หรือใครให้สิ่งของ ให้คำชม ให้คำขอบคุณคุณเนี่ย คุณก็จะรู้สึกดีนะ เพราะว่า love hormone มันหลั่งนั่นเองนะคะ ต่อมานะก็คือการแผ่เมตตานะคะ การที่มีเมตตาเนอะคือความให้ความปรารถนาดีกับผู้อื่นนะคะ ต้องการให้ผู้อื่นเนี่ยมีสุขหรือมีความสุขนะ การรู้จักให้เกียรติผู้อื่นนะคะ แล้วก็มองเพื่อนร่วมโลกเนี่ยอย่างเท่าเทียมนะ ไม่ฝักใฝ่ความรุนแรงก้าวร้าวนะคะ ไม่ทำร้ายผู้อื่น สิ่งนี้ก็กระตุ้นการหลั่ง love hormone เหมือนกันนะ ต่อมานะคะ ก็คือการฟังดนตรีนะ ซึ่งมันจะสามารถกระตุ้น love hormone ได้ทั้งการฟังนะคะ แล้วก็การเล่นดนตรีเลยนะ เราจะสังเกตไหมคะ เวลาเราไปนั่งฟังเพลงนะคะ ที่ร้านที่แบบเป็นเพลงช้าๆ เขาบอกว่าต้องเป็นเพลงช้าด้วยนะ เพราะว่าเพลงเร็วเนี่ยส่วนใหญ่จะกระตุ้นโดปามีนมากกว่านะคะ ทำให้รู้สึกสนุกสนานเนอะ แต่เพลงช้าเนี่ยกระตุ้น love hormone มากกว่านะคะ นึกถึงตอนคุณไปร้านอาหารอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบร้องเพลงช้าเนอะหรือคุณไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็น love ก็เป็นน้อง love นี่แหละที่หลั่งนะคะ ซึ่งทำให้เรารู้สึกอะไรอ่ะ มีความสุขแล้วก็สนิทกับเพื่อนกลุ่มนั้นมากขึ้นเนอะต่อมานะคะ ฮอร์โมนตัวที่3นะคะ ก็คือซีโรโทนินนะ หรือมีชื่อเล่นว่าน้องพีซนะคะ พีซในที่นี้เนี่ยก็คือคำว่า peace ที่แปลว่าความสงบสุขนั่นเองนะ ซึ่งซีโรโทนินเนี่ยจะทำให้มีความรู้สึกดีนะคะ รู้สึกสงบนะ ผ่อนคลาย ใจเย็นนะคะ มีอารมณ์ที่มั่นคงนะ แล้วก็ไม่หวั่นไหวง่ายๆนะคะ เป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เราเนี่ยมีอายุยืนยาวด้วยนะ แล้วก็ความเรียบง่ายภายในจิตใจอันนี้นี่เองนะคะ ทำให้ฮอร์โมนตัวนี้มีความพิเศษเนาะ เนื่องจากว่าฮอร์โมนเนี้ยจะเกิดจากตัวเรานะคะ หรือโลกภายในของตัวเราเท่านั้นนะก็พลังของสารซีโรโทนินนะคะ ก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีความสงบสุขเนาะ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายนะคะ สร้างความมุ่งมั่นให้กับตัวเรานะทำให้เรามีความภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ทำให้ระบบความจำของเราดีด้วยนะ เราจะสร้างสารชนิดนี้ได้ยังไงนะคะ อันแรกเลยก็คือได้มาจากการนอนนะโอ้โห ง่ายมากนะคะ ถ้าคุณรู้สึกเครียดนะคะ รู้สึกอยากได้สารแห่งความสุขอย่างรวดเร็วเลยนะ ก็คือไปนอนนะคะ <laughs> คุณสังเกตไหมว่าคนที่นอนหลับได้ดีนะ หลับได้ยาวเพียงพอนะคะ เขาจะได้ซีโรโทนินไปเต็มๆเลยนะ สังเกตว่าคนกลุ่มนี้เขาจะค่อนข้างมีความสุขกับชีวิตนะคะ แล้วก็จะมีสติมีความจำที่ดีนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าการนอนเนี่ยค่ะซีโรโทนินเนี่ยจะหลั่งนะคะ เพื่อจัดการกรองนะ แล้วก็เรียบเรียงข้อมูลของเรานะคะ ที่เราได้เจอมาทั้งวันเนี่ยให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนอะ ซึ่งพอตื่นนอนเราก็จะสดใสนะคะ สังเกตตอนตื่นนอนจะสมองไวนะคะ ไม่สับสนเลยนะ เป็นช่วงที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็การนอนเนี่ยควรจะนอนในที่ที่ไม่มีสิ่งรบกวน เช่นแสงหรือเสียงด้วยนะ ต่อมาก็คือการนั่งสมาธินะคะ หรือ meditation นะ ซึ่งสิ่งนี้จะส่งผลต่อประสิทธิภาพของสมองอย่างมากเลยนะคะ อันนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับศาสนานะ มันเป็นการฝึกใจของเรานะคะ ฝึกให้สมองเราเนี่ยไม่คิดอะไรเลยนะ คือปล่อยให้สมองเนี่ยมันว่างนะคะ ทำให้เหมือนแบบสมองมันได้พักเนอะได้จัดเรียงข้อมูลต่างๆ อาจจะจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแค่สิ่งเดียวไม่ใช้สมองในการคิดอะไรเนอะสิ่งนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยเรียกว่าอะไรมีอารมณ์ที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ ดีมากๆเลยนะกิ่งบอกเลยว่าหลังๆเนี่ยกิ่งโฟกัสที่จะทำสมาธิในทุกๆวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีเวลาน้อยเวลามากเนี่ย 10-20 นาทีเนี่ยก็ขอให้ได้ทำเนอะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยเขาเรียกอะไรมีความจำที่ดีนะคะ แล้วก็มีสติที่ดีมากๆ สามารถแยกแยะอะไรต่อมีอะไรได้อย่างดีนะ ก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ แล้วก็ข้อที่3ก็คือการรับแสงแดดอ่อนๆในยามเช้าหรือยามเย็นเนอะก็ถ้าตื่นเช้ามาเนี่ยลองเปิดม่านให้แสงได้เข้ามานะคะ หรือออกไปเดินรับลมรับแสงแดดที่เป็นแดดอ่อนๆนะก็จะช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังลดอาการหรือภาวะซึมเศร้าได้ด้วยนะ อีกอันนึงนะคะ ข้อที่4ก็คือการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะ หรือที่เรียกว่าการออกแบบ cardio นั่นเองนะคะ แล้วก็การออกกำลังกายเพียงแค่40นาทีแค่ครั้งเดียวนะคะ สามารถปรับ mood ของคุณเนี่ยให้คุณรู้สึกดีได้ขึ้นมาเลยนะใครที่กำลังรู้สึกแย่รู้สึกเครียดอยู่นะคะ ก็ลองพาตัวเองไปออกกำลังกายติดต่อกันให้ได้สัก40นาทีเนอะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ คุณก็จะรู้สึกดีขึ้นเลยนะจริงๆ ต่อมานะคะก็คือการกินกล้วยนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่ากล้วยเนี่ยมีสารทริปโตเฟนนะซึ่งเป็นสารตั้งต้นของสมองในการผลิตซีโรโทนินเลยนะคะ แล้วกล้วยเนี่ยก็ยังมีน้ำตาลนะคะ มีวิตามินเกลือแร่มีประโยชน์เยอะด้วยนะ ต่อมานะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ สารแห่งความสุขนะ ก็คือน้องที่ชื่อว่าน้องเฟรชนะคะ หรือเอนโดรฟินนั่นเองนะเราจะคุ้นๆชื่อสารนี้นะคะเอนโดรฟินเนี่ยเขาเนี่ยช่วยในการบรรเทาอาการปวดนะคะ ช่วยทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉง กระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็รู้สึกครึ้มอกครึ้มใจนะ หรือที่เรียกว่ายูโฟเรียนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าภาวะนี้คล้ายๆกับตอนที่เราได้มอร์ฟีนนะ ก็คือมีภาวะแบบครึ้มอกครึ้มใจนี่แหละนะคะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปเสพยานะคะ ซึ่งก่อให้เกิดผลเสียด้วยนะ แต่เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างเอนโดรฟินได้ด้วยตัวเองนะคะ ด้วยการไปพาตัวเองนะคะ ไปออกกำลังกายค่ะ สิ่งเดียวที่จะทำให้เอนโดรฟินหลั่งนะคะ คือการออกกำลังกายเท่านั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ cardio นะคะ ไปวิ่งจ็อกกิ้งเต้นนะคะ หรือการออกแบบ weight training นะการที่ใช้ยก weight การ squat อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการแบบทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเนาะสามารถช่วยกระตุ้นการหลั่งเอนโดรฟินได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าคุณอยากนะคะ ที่จะได้สารแห่งความสุขหลาย ๆ ตัวพร้อมกันนะ คุณอาจจะเลือกนะคะ ไปเดินหรือวิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้า ๆ ก็ได้นะได้ทั้งแสงแดดอ่อน ๆ นะคะ แล้วก็ได้ทั้งการออกกำลังกายด้วยนะ ได้ทั้งเอนโดรฟิน ก็ได้เซโรโทนินไปด้วยนะ ก็ทั้งหมดนะคะก็คือ 4 สารแห่งความสุขนะ ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นให้สมองของเราเนี่ยหลั่งออกมาได้เลยนะคะ ก็ด้วยการดูแลมันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าโรงงานใดโรงงานหนึ่งมันปิดตัวไปเนี่ย เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่รู้จักกระตุ้นให้สารแห่งความสุขมันหลั่งเลยเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นภาวะโรคทางอารมณ์ได้นะคะ ซึ่งคนในยุคใหม่ๆเนี่ยเป็นกันเยอะเลยนะ อันนี้กิ่งรู้สึกขอบคุณหนังสือเล่มนี้มากเลยนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีหนังสือแนวแบบเป็นนายแพทย์มาเขียนอะไรพวกนี้เนอะมันทำให้เราเนี่ยมีความรู้มากขึ้น พอเรามีความรู้ว่าเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยเราเนี่ยต้องพยายามกระตุ้นให้สมองอะได้สารแห่งความสุขบ่อยๆนะคะ เพราะว่าสมองเนี่ยเขาก็จะทำงานรับใช้เราได้ดีนะ กลายเป็นคนที่ความจำดีสมองไวจำรายละเอียดได้ดีด้วยนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะ เอาไปลองปฏิบัติดูนะคะ รู้อย่างเดียวเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้นะ ใครเดียวที่จำอะไรไม่ได้ก็ลองหาปากกามาจดดูนะคะ ว่าคุณจะสามารถกระตุ้นสารแห่งความสุขเนี้ยได้ด้วยกิจกรรมอะไรบ้างนะ แล้วพยายามทำมันทุกวันให้เป็นกิจวัตรนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีสมองที่ดีนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสุข แล้วก็สามารถที่จะคิดบวกนะ มีพลังในการใช้ชีวิตให้เต็มที่ได้มากขึ้นเนาะ ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe ติดตามเอาไว้นะ กิ่งนะคะก็จะหาหนังสือนะคะดีๆนะ มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะ สวัสดีค่ะ